สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมินก็ มาอยู่ในวัดนะคะท่านผู้ชมเนาะอาจจะไม่ได้ใช้เสียงที่ดังมากนะคะ
วัดถ้ำแกลบด้วยลูก
วัดถ้ำแกลบนะคะท่านผู้ชมวัดถ้ำแกลบนะคะ
บรรพตกับสุวรรณ บรรพต
อยู่ที่ตำบลมหาชัยนะคะท่านผู้ชมเนาะจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ จะพามาดู
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม
จอมปลวกนะคะท่านผู้ชม
นี่พอเที่ยงกามา
จะพามาดูจอมปลวกแต่ว่า
อยู่ที่วัดถ้ำแกลบนะครับท่านผู้ชมเนาะอยู่
ได้ยินมาว่ามีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะข้างล่างก็เหมือนจะเป็น
อำเภอ โอ้ยจังหวัดกาฬสินธุ์ในตัว
ถ้ำโล่งนะคะ เดี๋ยวมินจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปดูนะคะท่านผู้ชมถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ว่า
อยู่สูงนะคะ วัดที่นี่นะคะ วัดนี่อยู่สูงนะคะท่านผู้ชมเนาะข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นวิวบรรยากาศ นะคะ
มาติดตามตัวเลข
เดี๋ยว แอดมินก็จะ เดินลงไป ต้องเดินลงไปนะคะท่านผู้ชมสูงนะคะ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม
ต้องค่อยๆเดินลงไปนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ข้างล่างนะคะท่านผู้ชมเนาะ
มา ที่วัดบรรพต
เพราะว่าเท้าไม่ค่อยสะดวกนะคะ
ที่นี่หรือว่า วัดถ้ำแกลบครับมากับเจ๊ตังคนสุด
ถึงแล้วนะคะท่านผู้ชมเป็นบรรยากาศด้านล่างนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอเปิดแม่ในเด้อพี่น้องปลอดภัยของทุกคนนะคะเพราะว่า
จะเป็นถ้ำโล่งนะคะท่านผู้ชมข้างล่างจะเป็นถ้ำโล่ง
ตรวจหมดแล้ว ผ่านหมดแล้วนะคะแต่ละคนเนาะ
มีซุ้มประตูนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ผ่านมาแล้ว
อันนี้จะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะน้องไอ
ค่ะ เป็น
ของ
โอ
เอ่อ้วัดเราตั้งแต่สมัยเก่าแก่ที่เขาบอกว่าวัดถ้ำแกบพระเจ้าบอกว่าแกบไหลออกมาจากหมองนี่แต่ว่าประวัติน่ะ
โอ้ข้างล่างนี่ที่เราไปไหนขายของเขาครับจะมีพระพุทธรูป อยู่บนจุดนี้นั่นครับผมเนาะ
เจ๊ตังไม่รู้ลึก
เราต้องแสงเขาลงไปข้างล่าง
อืมค่ะ
เจ๊ตังไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นนะคะแต่ยังหาถามผู้เฒ่าผู้แก่อยู่แต่บางคนก็ยังให้คำตอบชัดเจนบ่ได้นะ
ค่ะ อืม มองใดนะคะแม่ตังที่ว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ
อ๋อ
โอ้นี่บ่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ข้างบนมันบ่แม่นเนาะ
นี่นะคะท่านผู้ชม
ข้างบนนี้อาจารย์ตังกับบ่มั่นใจคือกันนะคะ เพื่อนอาจจะขังน้ำไว้ใส่หรือเปล่า
นี่นะคะ เป็น
แต่
อืม
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ว่าที่ศักดิ์สิทธิ์น่ะ
คือ
เมื่อกี้ที่บูชาเสื้อไปน่ะอ่ายี่
เลขลงบาท ขออนุญาตบาทค่ำเด้อครูบาอาจารย์
สิบตัวแม่แม่บัว กะเพิ่นก็เอารูปโลโก้อันประตูประตูอันนี้แหละ
ศักดิ์สิทธิ์
ประตูอันนี้แหละเป็นวัดถ้ำแกบนะแม่
อืมนี่บ่
ที่หนูบูชาไปสิบตัวตัวละสองร้อยนะสองพัน ถ้าบุญน้ำเพิ่นน่ะ
เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะท่านผู้ชมในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ อึ๊บ
ไปเป็นบ่อน้ำครับ แต่ต้องมีน้ำ
ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า
ด้านล่างมันก็น่าจะมีน้ำเลยเนาะเพิ่นอยู่เขาเนาะ
อ่า เมื่อวานนะคะท่านผู้ชม
เหมือนครับ
แต่ว่าคนได้โชค
เมื่อวานมดตะนอยกัดเท้านะคะ วันนี้เท้าบวมนะคะ
แม่นบ่
ขออนุญาตนะคะ
แม่นบ่ เราต้องติดตามไปเนาะครับท่านผู้ชม
นี่นะคะท่านผู้ชม
อันนี้ให้เบิ่งให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง
เท้าบวมขึ้นนะคะ เท้าบวม
บรรยากาศดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เฮาก็มาขอโชคขอลาภนำเพิ่นนะครับ
ค่ะ
เฮาก็ต้องมาขอ
เราก็ล่วงเลยเวลามามากพอสมควรแล้วนะคะ
ข้าวมาเพิ่น
เป็นเวลาหาตัวเลขของเรานะคะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมินนะคะ
ไป
ก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
น้องไอซ์เราเดินไปนู่นนะ
ไปเจอกันที่จอมปลวกนะคะท่านผู้ชม
เรื่องเงินครับ นี่ครับเป็นผักหวานเนาะ
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นทางลงไปนะคะไปหาจอมปลวกนะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ซึ่งในมื้อนี้นะคะก็ได้ตามทางช่องแม่ตังคนพูดไทยมานะคะแม่เพิ่นว่าอันมางวดแรกแม่เพิ่นเคยมางวดแรกเพิ่นก็ให้งวดแรกเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะซึ่งในงวดนั้นนะจะออกห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะท่านผู้ชมเนาะคุณแม่เพิ่นก็มาได้อยู่นี่เป็นงวดแรกเลยนะคะจอมปลวกนะคะที่วัดถ้ำแกลบนะคะท่านผู้ชมเนาะทางลงนะคะก็สิทางยาวเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินจะมาถ่ายเอาช่วงใกล้ๆสีหอดนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะคะเพราะว่าบันไดค่อนข้างสูงนะคะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวจะบัดเทือมือนะคะบัดเทือมือใบหมอกใหม่ๆนะคะ
เพิ่นขอสิขึ้นเลยจะบอกให้ ขอสิขึ้นขึ้นงวดแรกให้หาเจ็ดเลย มีสัญญาณบ่คะพ่อ
อืม มีเยอะเลย
เจ๊ตังกับสัญญาณบ่มี
อืมจะผมอืม
บ่รู้ ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอ่อแอดเจตังนะคะ มากับแม่บัวนะคะ คนมีเส้นนะคะ ก็ถือว่าเพิ่นมีเส้นนะแม่บัวเพิ่นสถานที่แต่ละหม้องที่เพิ่นไปนี่ จุดธูปอยู่ไสออกอยู่หันเด้พี่น้อง เพิ่นว่าหางวดแล้วเด้จุดธูปมื้อนี้เพิ่น มาทางบ้านเจตังเจตังก็เลย ขอให้แม่บัวนะคะ ขอโชคลาภมาฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องแล้วก็สิพาท่านผู้ชมนะคะ ส่องจอมปลวก
จอมปลวกจอมปลวก
ปู่ย่าจอมปลวก เอ่อ ปู่ย่าภูแกบแหม
โอ้ปูญาบ่นี่โอ้ปูญาบ่นี่
อัน อันเขาเอิ้นเขาว่าอันปู่กับย่าแหมตอนอยู่เสือแหมเอาตามที่เสือเพิ่นที่บูชามานะแหม
อื ม
วัดถ้ำแกบปู่กับย่านะแหมค่ะ
อืม
อันนี้แอดก็เลยตั้งฉายาเอาว่า <laughs> จอมปลวกปู่กับย่าภูแกบแหม
ครับกล่าวสวัสดีครับกล่าวสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมเนาะ เขามาเบิ่งแล้วสามท่านครับผมวันนี้พอเที่ยงก็มีโอกาสเดินทางขึ้นมาที่วัด ถ้ำแกลบครับผมอยู่ บ้านของเจตังนี่แหละครับผมอยู่บ้านของเจตังมหาชัย
บ้านมหาชัยตำบลมหาชัย
ตำบลมหาชัยอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมเนาะ
อำเภอสมเด็จ
เพราะว่าเจตังว่าแต่ก่อนมันเคยขึ้นมา ขึ้นมาขอโชคขอลาภปรากฏว่าได้หาเจ็ดงวดที่มันออก หาเจ็ดเนาะเจตังเนาะ
แม่นค่ะ
งวดก่อนหน้านี่ประมาณงวดสองงวดมั้ง นี่ครับมันขึ้นมาเอา
เราก็เว้นงวดเดียวนี่แหละ
อืมเพิ่นมาขอเอาอยู่ที่จอมปลวกอยู่หน้าปูญานี่ครับท่านผู้ชม แต่ว่าก็
ก่อนหน้านี้มีคนได้อยู่
คงจะ
แต่ว่าเขาเจ้าบ่เว้าเขาเจ้าบ่บอก
อ๋อ
อันนี้เฮามาเอาเองอะนะ ค่ะ สีให้เบิ่งนะโอ้
แล้วมุมนั่นบ่มุมนั่น
บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่แว่นตายังเห็น มุมนั่นเอามาตั้งพี่มาตั้งพี่เบิ่งเห็นเลยชัดเลย
โอ้มุมนั่น เดี๋ยวจะพาไปส่องครับเดี๋ยวท่านผู้ชม
แต่อันนี้ก็ชัดเนาะพอเทืองเนาะใส่เบิ่ง
เลขหานี่ชัดแห้งเห็นบ่ตัวนี้
ไฟมาตายพี่ยังชัดพอแล้วประมาณนี้เบิ่งชัดมากกว่าหันทาง
แม่บัวเห็นอยู่ไสนะสิให้ เอฟ ซี ทางช่องไอสตาร์ดาไอสตาร์เพิ่นเบิ่งนำหน่อยค่ะ
นี่เลขสาม
ค่ะ ชัดแจ๋วเลยแม่ ค่ะ
มันมีที่มาที่ไปครับท่านผู้ชมถึงว่า
เห็นเป็นสามหยังแม่บัว
พาท่านผู้ชมมักมักส่องเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
อันนี้คือสิเป็นเลขเจ็ดบ่ะ
เอ้ย มันกันเลย
นี่ นี่
แอดมินกำลังสีถ่วงนะคะ
แมน
ว่าเห็นคือจังเลขเจ็ดนะคะท่านผู้
นี่
ง่อย
ชมเนาะ
สิเป็นหาเจ็ดสามใช่บ่
นี่
สวัสดีช่องพ่อเทืองเด้อพี่น้องเจต่างคนผู้ไทยฝากกดไลค์กดแชร์น้ำแน่
นี่เห็นว่าเลขเจ็ด
มาน้ำกันครับกับเจต่างคนผู้ไทยแต่บุญธรรมเพิ่นบ่ลงมาเนาะบุญธรรมอยู่ข้างบนพุ่น
เห็นค่ะเห็น ใส่เลขหาหาแม่บัวเห็นหาบ่
ข้างบน
โอ้ยหาใหญ่เด้
หาอยู่
นี่เด้เนี่ย
เออนั่น
บ่แม่นแสดงว่าแม่บัวบ่เห็น
บ่เห็นดอกแต่ว่า
โอ้หาเห็นบ่ตรงกัน
อยู่อยู่
เห็นแต่
นะคะท่านผู้ชมเนาะ
กลางมันชัดเนาะพ่อเทืองเนาะ
สามกับเจ็ด
แม่น มันจะอยู่แต่ละมุมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอยู่มุมแม่บัวอาจจะเห็นเลขหาบ่ชัดเจนครับ
นี่ได้เลขหา แม่นนี่วะ
แม่นนั่นละเลขหา
มันเออเหมือนอยู่หัวมุม
ชัดเจนแห้งครับ มาเบิ่งมุมนี่ชัดแห้งอีหลีเลขหาพอเที่ยงนางลงหันกล่องไปปุ๊บเห็นปุ๊บเลย
นี่วะเจ๊ตัง แม่แม่บัว
โอ้นี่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 ค่ะนี่
เออเออแม่นแม่น
มาอยู่นี่ชัดคือพอเทืองว่าชัดบ่ได้ใหญ่หมองเลย
คุณเอเอบอกว่าสวัสดีพอเที่ยง โอ้คุณจอยเนาะจอยขอสามตัวตรงๆเด้อครับอาจารย์เพิ่นเคยให้เจ็ดตังหาเจ็ดครับผม
แมน
แต่ว่าชาวบ้านเพิ่นก็จะมาขอเรื่อยอยู่ดอกว่าเห็นตามร้อยตามที่เพิ่นมาขอเพิ่นมา
เลขหาชัดเลยมันบ่ไอ
ท่าแป้งท่าหยังนี่นะครับท่านผู้ชม
ชัดค่ะแม่ตัง
ชัดเนาะลูก
เห็นค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ
งวดออก
ค่ะ
เก้าห้าเจ็ดนั่นเจ็ดตังเพิ่นมาเห็นห้าเจ็ด
ค่ะ ก็เลยว่าฝากพี่ฝากน้องแน่ผู้ใดเห็นกัน
เลขเจ็ดกับเลขสามนี่ก็ชัดเจนค่ะ
เจ็ดห้า
สงสัยคนสิโอ้อ้าวคือสัตว์แต่พอเทืองมาหันมาทางนี้สัตว์คือกันเนาะของเจ้าเนาะ
สามเจ็ด
ชัด
โอ้เลขสามแม่บัวกับสัตว์เนาะ
เลขเจ็ดแห่งสัตว์นี่ตัวนี้
เออเลขเจ็ดนั่นก็ชัด
นี่
เลขเจ็ดเดี๋ยวต้องขยับไปจักหน่อย
ห้าเจ็ดสามบ่ว่าหางอยู่ข้างบน
แต่ว่าอยู่นี่ก็เห็นชัดอีหลีพี่น้อง
น้องไออย่าเหยียบรองเท้า
ขนาดหมุนไปทางพอเทืองยังเห็นเลขหา
ชัยพลล่ามาบอกว่าเห็นเจ็ดห้าห้าครับพอเที่ยง
ค่ะ
ตรงไหนเนาะเจ็ดห้าห้าเนาะ
เจ็ดหาหาอยู่หมองใดค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเห็นเจ็ดหาหา
พอเที่ยงเห็น เดี๋ยวให้เพิ่นพิมพ์มาก่อนเดี๋ยวสิสี่บอกให้เพิ่นพิมพ์มาสักก่อนเดี๋ยวจะ
ว่าหมองใด
เอาการทูบที่ให้เบิ่งเนาะ
ค่ะ
ว่าเพิ่นพอได้พิมพ์มาก็บ่ฮู้จักว่าจะตรงจุดใดมันเพราะว่าเพิ่นบางคนเพิ่นเบิ่งอยู่ทั้งบ้านเพิ่นจะเห็นชัดเจนกว่านั่งอยู่นี่ก็ ก็บ่แน่เด้
เอามันเป็นว่า
คุณชัยพลล่ามาล่ามาเพิ่นบอกว่าเห็นเจ็ดห้าห้า พอเที่ยงก็เห็นอยู่นี่เลขเลขหานี่ครับท่านผู้ชมนี่เลขหานี่ตัวใหญ่แห้ง
เอาใหญ่อีหลีไหม
แมน
ที่ว่าเมื่อกี้นะคะมิ่งกับพาท่านผู้ชมเนาะไปส่องเบิง นะอ่าทางจอมปลวกเพิ่นนะคะ แม่บัวนะคะเพิ่นกะแนมเห็นนะคะท่านผู้ชมเนาะ
อยู่เทิงเลขหานั่นละเพิ่นว่าโอ้อยู่เทิงเลขหาโอ้
เป็น เจ็ดสามห้า
มันเป็นเลขหาซ้อนกันนี่บ่ครับ
แม่นหนูหนู
นี่บ่จุดนี่บ่
หนูก็เห็นตัว
เลขหาตัวหนึงมันจะเป็นจุดดำๆตัวหนึงจะเป็นออกเป็นจุดอันนี้นะตัวใหญ่จะขาวตัวนี้จะดำ
แต่แต่หันหนูบ่บ่บ่ค่อยอยากเว้า
ตัวเลขเจ็ดจะติดกันก็เลขหาข้างบน ถ้าแม่นครับถ้าพอเที่ยงแนมเบิ่งเนาะถ้าถ้า
อันนี้บ่
แม่นนั่นล่ะเลขเจ็ด
เจ็ด
เลขเจ็ดนั่น
เจ็ดแล้วก็ห้าแล้วก็ห้าสิบ่
บ่เจ็ดติดกันกับหาเลยเจ็ดห้าแล้วก็หาลงไตนี่ตัวหนึ่งแม่นหาลงไตตัวใหญ่
ฮะ บ่ เออ
แต่เจ็ดหาพิงกันนั่นตัวน้อยแม่นแล้วว่า
ค่ะเอาติ
คุณชัยพลว่าแม่นเพิ่นว่า
โอ้ค่ะ
อยู่เทิงเลขหานั่นล่ะว่าแม่นแม่นแม่นแสดงว่าแม่นอีหลีพอเที่ยงก็มาสังเกตเบิ่งก็แม่นอีหลีเห็น
ค่ะ
คล้ายๆเลขเจ็ดเลขหานี่พิงกันน่ะนะเอาหลังพิงกันนี่
อืม
อยู่จอมปลวกจะเห็นสามเจ็ดห้า
ออกมาแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะเลขธูปสามตัวนะคะ
ถูกเทียงท้ายสามหนึ่งสาม
เป็น หนึ่งสามหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะ
แต่อยู่องค์ พุทธเทวดานี่จะคือสองเจ็ดหนึ่ง
โอ้เป็นเลขหามนะคะเลขหามเนาะคะท่านผู้ชม
สองเจ็ดหนึ่ง
เลขธูปนี่โดนแล้วนะคะจากที่แอดมินได้ไป
สามเจ็ดห้าหนึ่งสามหนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง
อ่าเบิ่ง
อีกชุดหนึ่งที่
ไปเบิ่งไปส่องในหลายๆหม่องนะคะที่เห็นเพิ่นจุดธูปไว้นะคะ
คุณปล่อยเพราะว่าเพิ่นเห็นนั่นเป็นหาเจ็ดสามเนาะไอ้ไม่ไหนผมบ่ได้เห็นลงเนาะ
โดนแล้วนะคะ ที่บ่เห็นเลขหามนะคะ
เพราะว่าเจ็ดหาหาตัวไอ้มินไอ
หนึ่งสามหนึ่งนะคะ
เจ็ด บอเจ็ดหาหาได้อยู่อยู่จอมปลวกข้างบนนั่นไหม
เจ็ดหาหาอยู่จอม
ค่ะท่านผู้ชมหมองนี้นะคะ
แม่น
แม่บัวเพิ่นกะว่าเพิ่นเห็น
ขออนุญาตเก็บไฟของแปเดียวนะครับท่านผู้ชม
อีกนะคะท่านผู้ชมเนาะเห็น หม่องตรงช่วงหน้าอก
ให้ท่านเดินไปเบิ่งข้างบน
ของรูปปั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นเห็นเป็นสองเจ็ดหนึ่งนะคะ สองเจ็ดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ไปครับ
เดี๋ยวมินก็สิเอาตัวเลขนะคะ สรุปให้เบิ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะ สรุปตัวเลขให้เบิ่งนะคะว่าที่ได้มาขอโชคลาภ
นี่ครับตัวนี้จะเป็นใช่ง่อย
ณสถานที่แห่งนี้นะคะ
ใช่ง่อยผา
เห็นเป็นตัวใดแน่นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ก่อนหินเลยออกมาแต่ว่าเป็นเป็น
นี่นะคะท่านผู้ชม เลขจอมปลวกนะคะผู้แกลบนะคะ
ไข่ครับตรงจุดนี้เนาะ
แม่บัวนะคะเพิ่นเห็นเป็นสามเจ็ดหานะคะ
เป็นแบบนี้ไข่ครับผม
แล้วก็มี เอฟ ซี เพิ่นเห็นเป็นเจ็ดหาหานะคะท่านผู้ชมเนาะ
ตรงนี้ยังมีอย่างเนาะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดบันไดขึ้นไปเนาะ
แล้วก็มีธูปจอมปลวกนะคะหนึ่งสามหนึ่ง
เพิ่นก็น่ะถ้าท่านผู้ชมส่องเบิ่งจักหน่อย
องค์เทวดาสองเจ็ดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขในคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบนะคะท่านผู้ชมเอมมี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง ไอชร์สตาชาแนล ด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะเพื่อที่ว่าจะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับแอดมินคนนี้นะคะ ไปหาตัวเลขดีๆตัวเลขเด็ดๆนะคะ มาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ